สวัสดีค่ะ พบกับช่องสวนไม้คลายเหงาค่ะ พามาดูดงบอนสีบ้านเราค่ะ ให้เพื่อนๆ ที่กำลังเหงาได้ดูเพื่อคลายเหงากันค่ะ และนี่ก็เป็นชายชนที่เราปลูกเอาไว้ ไม่กี่วันเองนะคะ เราได้ลงคลิปไปแล้วตอนนั้นนำชายชนเบบีออกจากตู้มาปลูกค่ะ ตอนนี้นะคะเขาโตขึ้นเยอะเลย เพื่อนๆที่เคยดูคลิปนั้นจำได้ไหมคะ นี่ค่ะ ใกล้จะเป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วค่ะจากเบบีไม่กี่วันเองนะคะ นี่และนี่ก็เป็นแม่ของเขาอยู่ข้างๆเออคลิปนั้นเราก็พูดแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่เดจาวูนะคะอันนี้คลิปล่าสุดคลิปใหม่ นี่บรรดาแม่ๆเขาค่ะ โตเร็วมากค่ะ เราก็เพาะเองนะคะผ่าหัวเองได้ลูกหลายต้น ก็เลยนำมาปลูกค่ะ จากแม่ต้นเดียวที่ซื้อมาค่ะ อย่างนี้ไก่แก้วตัวงาม เราก็ซื้อมาในราคา สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ในปี หกสาม ช่วงกำลังฮิตเป็นกระแสเลยค่ะบอนสี สี่ร้อยห้าสิบ สั่งในออนไลน์กลุ่มบอนสีนะคะ เลือกต้นที่เราชอบ มาถึงก็ใบออกจะเหลืองนะคะ บางใบก็ใช้ไม่ได้เลยค่ะ ช้ำเลยเพราะว่าเขาแพ็คกล่องมา แต่เราก็เออรู้นะคะ บอนสีมันต่อให้เหลือแต่โคนนะคะ ใบช้ำหมดมันก็ปลูกขึ้นค่ะ ถ้าเรารู้วิธีการดูแลเขาค่ะ เขาตายยากนะบอนสีเนี่ย โหดูสวยค่ะ ไก่อันนี้นะคะ แล้วก็ผ่าหัวขยายได้ลูกหลายต้น เอามาปลูกในกระถาง สิบสอง นิ้วค่ะ จนกลายเป็นทุ่งบอนสีค่ะ เราขอเรียกทุ่งบอนสีนะ เพราะว่าเราใฝ่ฝันอยากมีทุ่งบอนสีเนี่ยประมาณนี้ค่ะ ดินที่เราใช้ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่ามีแต่ภาพบอนสีเนาะไม่มีสาระ ดินที่เราใช้เราจะใช้ใบก้ามปูล้วนค่ะ ใบก้ามปูล้วน นี่ แบบนี้ค่ะ ยังเป็นใบอยู่เลย ก็มีกิ่งก้าน ก้ามปูติดมาด้วย นี่นะคะ เขาชอบใบก้ามปูบอนสี ดินอื่นก็ไม่งามเท่านะคะ รองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับแช่น้ำอย่างน้อยสองคืน เอาสารเทนินออกก่อน เพราะไอตัวสารเทนินเนี่ยมันจะชะงัก ทำให้ต้นไม้ไม่ค่อยจะโตโตช้าค่ะ เราแช่สารเทนินสังเกตนะ เวลาเราแช่กาบมะพร้าวเนี่ย มันจะเป็นน้ำสีแดง อันนั้นนั่นแหละ ไล่น้ำสีแดงออกให้หมดเลยค่ะ เขาก็จะโตเร็ว แต่มันรองก้นกระถางอะนะ รากกว่าจะถึงก็สักระยะหนึ่ง อ้าว ดูสวยๆทั้งนั้นเลย เช้ามาเราก็นั่งจิบกาแฟดูบอนสีนะคะ อากาศดีบ้านเราอยู่นนทบุรี เมื่อคืนฝนตกกระหน่ำค่ะ ตกเยอะมาก บอนสีเราได้ฝนนะคะ ก็เลยงาม อันนี้ก็ได้ เอ่อ ฝนสาดเข้ามานะคะ เขาก็เลยงามเลยค่ะ นี่เม็ดฝนยังอยู่เลยค่ะ ไก่แก้วตัวงามนะคะ นี่ใบเขาจะแปลกเนอะ ใครชอบไก่แก้วตัวงามนี่จะเป็นคนที่ เอ่อ แนวชอบใบไม้แปลกๆอย่างเงี้ย ใบเขาจะปุ่มตะป่ำค่ะ เหมือนคางคก บอนไม่ค่อยดังนะ ไก่แก้วตัวงามเป็นบอนธรรมดาตระกูลไก่นะคะ แต่เขามีความแปลก ก็จะเป็นกลุ่มเฉพาะที่ชอบ ก็แบบเราเนี่ยแหละค่ะ เราจะใส่ปุ๋ยออสโมโคสสูตรเสมอ สิบสาม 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 ซื้อมาหนึ่งกิโลนะคะ เป็นถุง ราคา หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ถ้าจะถามว่าซื้อที่ไหนได้บ้าง ก็ไปที่ร้านเคมี หรือร้านการเกษตร บอกเขาเอาปุ๋ยออสโมโคสนะคะ สูตรเสมอ สามเดือนใส่ครั้งหนึ่งค่ะ มันเหมาะกับเรามากเพราะว่าเราเป็นคนขยันด้วย เราเน้นที่การปรุงดินนะคะ เวลาปลูกบอนสี นี่ค่ะ ถามว่าใช้พวก เอ็มร้อยกะปิผงชูรสหรือเปล่า เราไม่ใช้นะคะ ไม่เคยใช้กับบอนสีค่ะ เน้นการปรุงดินอย่างเดียว เพราะอะไรถึงไม่ใช้ เพราะว่ามันไม่ใช่อาหารต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับแบบนี้นะคะ เราว่านะ แค่ใบก้ามปูหมัก เขาก็งามอยู่แล้ว และการที่เราเอา เอ่อ ของพวกนี้ไปใส่เพิ่มเนี่ย จะทำให้เขาช็อก เนื่องจากสารอาหารเกิน เนี่ย เดิมทีเขาก็งามอยู่แล้วค่ะ มันไม่มีอะไรที่จะงามกว่านี้แล้วอะ ถ้าเราไปเพิ่มเงี้ย ใบเขาก็จะเหลือง เอ็มร้อยกะปิ น้ำปลาอะไรของสูตรต่างๆในโซเชียลอะค่ะ เขาเราก็ว่ามันน่าจะเหมาะกับ พวกไม้ต้นใหญ่กว่านี้ พวกไม้กินน่ะ มะละกอมะม่วงอะไรแบบนั้นมากกว่านะคะ ไม่เหมาะกับแบบนี้หรอก เราเคยเอาผงชูรสมาใส่ตายค่ะ ก็ไม่เชิงตายนะใบมันหายไป แล้ววันดีคืนดีก็โผล่ขึ้นมา มันไม่ถูกกันนะคะ ก็จะมีคนบอกว่าใส่แล้วงามดี เอาก็ดีไปค่ะ ใครใส่แล้วงามก็ใส่นะคะ เราพอใจกับการปรุงดิน และนี่ก็เป็น หนุมานค่ะ เดิมนะคะ เขาอยู่ในร่มกว่านี้ แล้วก็ดูอาการเขาไม่ค่อยจะสู้ดี ก็เลยขยับออกมาหาแสงเพิ่ม พอเขาได้แสงไปเขาก็เป็นกอเลยค่ะ สวยมากเลยเพื่อนๆ กระถางสิบสองนิ้วนะ เดิมคือเหมือนจะเหลือแต่กระถางแล้ว เราก็ไม่ได้ใส่พวกปลาร้ากะปิอะไร ต่างๆตามเขานะ แล้วใช้วิธีขยับหาแสงเสร็จก็เอา ใบก้ามปูที่เปื่อยผุเนี่ยแหละค่ะ มาเติมดิน ยังอยู่เลยค่ะ ใบก้ามปู มาเติมลงกระถางเนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยออสโมโคส รดน้ำทุกวัน ประมาณเดือนเดียวค่ะ เห็นผล จริงๆเห็นตั้งแต่สิบห้าวันแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเดือนนึงเนี่ยมันจะชัดเจน ดูใบค่ะ ออกสีชัดเลย เนื่องจากเขาได้แสงสังเคราะห์ ใบมาเต็ม ต้นไม้ถ้าได้แสงเนี่ย เขาเหมือนเขาจะ มีภูมิต้านทานโรค แต่บางต้นถ้าหาแสงเยอะๆใบก็ไหม้เนาะ ก็จัดระดับเอาเองนะคะ นี่ บอนสีแต่ละต้นเขาก็ความต้องการของแสงไม่เหมือนกัน บางต้นขยับหาแสงเพิ่มแสงใบไหม้ค่ะ แต่อยู่ในร่มก็สวยได้ บางต้นอยู่ในร่มเขียว เพิ่มแสงให้ก็จะเป็นสีสดและสวยค่ะ ต้องเรียนรู้เอาเองนะคะ บอนสีเนี่ย เนี่ย อย่างเนี้ยอยู่ในร่มใบเขาจะออกขาว พอเจอแดดไปเขาจะ สีชมพูเข้มค่ะ นี่อยู่ในร่มเขียวค่ะ ออกแดดเป็นจุดแดง ไม่ใช่แดดร้อยนะ บอนสีไม่ไม่ชอบแดดร้อยใบไหม้ ขยับเอาเองนะคะ นี่ ก็จะเป็นแสงลำลายใต้ต้นไม้แบบนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ กับบอนสีของเราเนี่ยแหละค่ะ จะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะคะ ก็ดูแก้เหงากันไป ใครไม่ชอบก็กดผ่านไปเลยค่ะ ใครเป็นคนรักต้นไม้ชอบ ก็ดูเราได้ค่ะ หลังจากที่ เราได้ จิบกาแฟได้คาเฟอีนเข้าไปในร่างกายสักแป๊บหนึ่งนี่ งานเดินค่ะ คึกเลยค่ะ ดีด <laughs> ใช้คำว่าดีดเลย นี่ กาแฟทำเหตุค่ะ เราก็ได้ตัดใบล่างที่มัน กู้ไม่ได้แล้วนะคะ ใบเขาเหี่ยวเหลืองแล้วเนี่ย ตัดทิ้งไปเลยไม่ต้องเอาไว้ บอนสีเราจะได้สวยมันเป็น ถ่วงความเจริญค่ะ ใบพวกเนี้ย หนอนกินบ้าง ใบเหลืองบ้าง ใบแก่บ้าง ตัดทิ้งเลย บอนสีเราจะได้สร้างใบใหม่ขึ้นมา ไม่งั้นเขาก็ไม่ ไม่อยากจะสร้างถ้าใบเก่ายังอยู่ เนี่ยดูเกาะเกร็ดใบไม่ไหม้ตัดทิ้งเลยค่ะ ใบเก่าตัดเลย นี่ กาแฟเราดีดค่ะ พาเราดีด ได้งานเลยค่ะแต่เช้า ทำให้บอนสีเราสวยมองไปใบ ใบก็สดชื่นทุกใบ ถ้ามีใบแห้งเหี่ยวอยู่เนี่ย มองไปมันก็ไม่สวยค่ะ เหมือนปลาเน่าตัวเดียวเหม็นทั้งคอกอ่ะ อันนี้ก็คือตัดทิ้งไปสวยเลยค่ะ สวยยกกระถาง นี่ แม้จะไปไม่ไปสักทีลีลาเนาะ อ้าวไปจริงๆแล้วค่ะ ลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย